กาแฟเย็นฟินเวอร์ตอนบ่ายด้วยดอกเด่ค่ะ
ได้น้ำแข็งมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำกาแฟเย็นกินกันไป
ช่วงบ่ายแล้วค่ะมาเดี๋ยวจะพาทำกาแฟเย็นนะคะ เราจะใช้กาแฟ3ซองนะคะ มาทำกันเลย อ๋อฉีกที่ถัง ใช้กระบอกเชกนะคะ แล้วก็น้ำอุ่นนิดเดียวนะ ใช้น้ำอุ่นแค่นิดเดียว
ซองที่สองแล้วก็เป็นซองที่สามกำลังจะตามไป อันนี้ก็ซองที่สามหอมค่ะ กาแฟหอมหอม นี่นะ หวานแบบไม่มีน้ำตาล ใส่ น้ำแข็งไปนิดนึง
เช็ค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 ไว้เลยค่ะ พอเช็คได้ที่แล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งไปอีกนิดนึง
ใส่เข้าไปประมาณ5ก้อน
แล้วก็ใส่ลงไปในแก้วนะคะ แก้วสวยไหม หอมมาก กาแฟเลยหอมหอม นี่นะ กาแฟยามบ่าย พอดีเลย เห็นไหมคะ น่ากินมาก น่ากินไหม จิ๊ง เลิศมาก กาแฟยามบ่าย
อร่อย
กินกาแฟเย็นกัน